Deep in the shadows, I know it's hard to put one foot in front of the other. Ah, so far as the echo, where do we start? You can learn to discover
สวัสดีค่ะวันนี้ครัวตามใจคุณสามานำเสนอเมนูง่ายๆอีกเช่นเคยนะคะ
a million stars.
หลังจากที่ห่างหายไปเกือบสองอาทิตย์
I know you're scared.
วันนี้เราก็จะมานำเสนอเมนูหอยทอดค่ะ
Take our hands together and make a stand.
มาดูวิธีทำกันได้เลยค่ะ
We've got to fight to
ขั้น ตอนแรกนะคะ เราก็จะมาเตรียมส่วนผสมของแป้งหอยทอดค่ะ
find a way.
ส่วนผสมก็จะมีแป้ง
Dare to fall to find what you say.
สาลีอเนกประสงค์ สิบสาม กรัม แป้งทอดกรอบ สิบสาม
No more hate.
กรัมแป้งข้าวโพด สิบเอ็ดกรัม น้ำเย็น เก้าสิบ ห้ามิลลิลิต
Just admit that you're just afraid.
รปรุงรสด้วยรสดี เกลือป่น และพริกไทยค่ะ
Time to let go of all your
ขั้นตอนต่อไปนะคะ เราก็จะมาผสมแป้งกันค่ะ
fears and pride.
โดยนำ แป้งทั้งสามชนิดนะ
Stand up beside me,
คะ ใส่ในถ้วยผสมค่ะ
don't you hide.
ก็จะมีแป้งทอด กรอบแป้งอเนกประสงค์
We can build a better place
แล้วก็แป้งข้าวโพดค่ะ
if we can just find a way. Then we can live a better day. Rise from the ashes, from the anger, from the war. Let's come together, lift your spirit for more.
หลังจากใส่แป้งหมดแล้วนะคะ เราก็จะใส่ผง ปรุงรสรสดี
We should be equal, should be living free.
ค่ะ ตามด้วยเกลือนะคะ
All together, one on, let's build a dream.
แล้วก็คนคลุกเคล้า ส่วนผสมให้ เข้ากันค่ะ เสร็จแล้วใส่น้ำเย็นจัดลงไปนะคะ หลังจากนั้นก็ใช้ตะกร้อมือนะคะ คนส่วนผสมให้เข้ากันค่ะ คนจนกว่าแป้งจะละลายนะคะ พอคนส่วนผสมได้สักพักหนึ่งนะคะ เราก็จะเติมพริกไทยป่นลงไปค่ะ แล้วก็คนส่วนผสมต่อไปเรื่อยๆนะคะ คนให้เข้ากันค่ะ
No more hate. Just admit that you're just afraid.
พอส่วนผสมเข้ากันได้ดีแล้วนะคะและแป้งไม่จับเป็นก้อน
Let go of all your
ก็ใช้ได้แล้วค่ะ
fears and pride. Stand up beside me, don't you hide. We can build a better place if we can just find a way.
หลังจากนั้นก็ใช้พลาสติกแรปปิดส่วนผสมของแป้งไว้ค่ะ
Day.
พักแป้งไว้ประมาณหนึ่งชั่วโมงนะคะ เพื่อให้แป้งเซ็ตตัวค่ะ
Live a better day. Then we can live a better day.
We can live a better day.
ก่อนที่เราจะลงมือทำนะ คะเราก็จะมาเตรียม
Rise from the ashes, from the anger, from the war.
ส่วนผสมของ หอยทอดกันก่อนค่ะ ส่วนผสมก็จะเริ่มจากหอยแมลงภู่นะ
Let's come together, lift your spirit for the cause.
คะ น้ำมันพืช ไข่ไก่ ซีอิ๊วขาว ต้นหอมซอย
We should be equal, should be living free.
แป้งหอยทอดที่เราเตรียมไว้ก่อนหน้านี้นะคะ พริกไทยป่น
All together, one and all.
และถั่วงอกค่ะ
All together, one and all. All together, one and all.
ต่อไปนะ คะ เราก็จะมาเริ่มทำหอยทอดกันค่ะ ก่อนอื่นเราก็จะมาคนแป้งให้เข้ากันก่อนนะคะ
A better day.
แล้วใส่หอยแมลงภู่ลงไปในแป้งค่ะ คน ให้เข้ากันนะคะ
Deep in the shadows, I know it's hard to put one foot in front of the other.
โรยหอมซอยไปเล็กน้อย นะคะ
Ah,
แล้วก็คนคลุก เคล้าให้เข้ากันค่ะ
far is the echo? Where do we start? You can learn to discover a million stars.
หลังจากนั้นก็ตั้งกระทะให้ร้อนนะคะ ใส่น้ำมันพืชลงไปค่ะ
Here in the shadows, I know you're scared. Take my hand together, we'll make a stand.
ร่อนน้ำมันพืชให้ ทั่วกระทะนะคะ
We've got to fight to find a way.
เวลาทอดจะได้ไม่ติดกระทะค่ะ
Together fall to find our success.
พอน้ำมันร้อนแล้วนะคะ เราก็จะใส่หอยแมลงภู่และแป้งลงไปค่ะ
No more hate.
แล้วกระจายหอยแมลงภู่แล้วก็แป้งให้เป็นแผ่นบางๆนะคะ
Time to let go of all your fears and pride. Stand up beside me, don't you hide.
ตอกไข่ใส่บนแผ่นแป้งแล้วก็หอยแมลงภู่ค่ะ
We can build a better place if we can just find a way. Then we can live a better day.
แล้วตีไข่ให้กระจายทั่วแผ่นแป้งนะคะ
Rise from the ashes, from the anger, from the war. Let's come together, lift your spirit for the cause.
หลังจากนั้นก็ทอดต่อไปเรื่อยๆนะ
We should be equal, should be living free.
คะ
All together, one and all, let's build a dream.
ทอดแผ่นแป้งข้างล่างให้เหลืองกรอบค่ะ พอแผ่นแป้งเริ่มเหลืองแล้วนะคะ เราก็จะกลับด้านค่ะ
Just admit that you're just afraid.
แล้วก็ทอดต่อไปเรื่อยๆนะคะ จนกว่าจะเหลืองแล้วก็สุกค่ะ
And pride. Stand up Me, don't you hide. We can build a better place. If we can just find a way, then we can live a better day. Then we can live a better day.
ขอบแป้งทั้งด้านบนและด้านล่างเริ่มเหลืองแล้วนะ
Then we can live a better day.
คะแต่ตรงกลางจะหนา แป้งจะยังไม่สุกค่ะ
Then we can live a better day.
เราจะตัดแผ่นแป้งของหอยทอด
Rise from the ashes, from the anger, from the war.
ออกเป็นชิ้นๆนะคะ
Let's come together, lift your spirit for the cause. We should be equal, should be living free.
เพื่อบริเวณกลางแผ่นของหอยทอดจะได้โดนน้ำมัน
All together, one and all.
ค่ะ
All together, one and all. All together, one and all. Let's live
หอยทอดจะได้สุกได้ทั่วถึงนะคะ
a better day. Deep in the shadows, I know it's hard to put one foot in front of the other. Ah, so far is the echo, where do we start? You can learn to discover a million stars. Here in the shadows, I know you're scared. Take my hand together,
เราจะทอดไปเรื่อยๆนะคะ
make a stand.
แล้วคอยพลิก กลับด้านเรื่อยๆค่ะ
We've got to fight to find a way.
เพื่อไม่ให้เขาไหม้ นะคะ
Better fall to find out what to say. No more hate. Just admit that you're just afraid. Time to let go of all your fears and pride. Stand up beside me, don't you hide. We can build a better place if we can just find a way. Then we can live a better day. Rise from the ashes, from the anger, from the war. Let's come together, lift your spirit for the cause.
หอยทอดเราเริ่มสุกแล้วนะคะ เราก็จะทยอยเอาออกจากกระทะค่ะ
We should be equal, should be living free.
จะกดน้ำมันออกนะคะ ไม่ให้สะเด็ดน้ำมันก่อนที่
All together, one and all, let's build a dream.
จะเอาออกจาก กระทะค่ะ
No more hate. Just admit that you're just afraid. Let go of all your fears and pride. Stand up beside me.
หลังจากเอา หอยทอดออกจากกระทะหมดแล้วนะคะ
Don't you hide.
เราก็จะตักน้ำมันออกค่ะ
We can build a better place
ตักน้ำมัน ออกหมดแล้วนะคะเราก็จะ
if we can just find a way.
ใส่ถั่วงอกลงไปผัดค่ะ
Then we can live a better day.
ปรุงรสด้วยซีอิ๊ว ขาวแล้วก็พริกไทยค่ะ
Then we can live a better day. Then we can live a better day.
ผัด ถั่วงอกพอสลดเท่านั้นนะคะ
Then we can live a better day.
เสร็จแล้วก็ตักถั่วงอกออกใส่จานค่ะ
Rise from the ashes, from the anger, from the war.
แล้วนำหอยทอดมาวางบนถั่วงอกนะคะ
Let's come together, lift your spirit for the cause. We should be equal, should be living free. All together, one and all. All together, one and all.
หลังจากวางหอยทอดบนถั่วงอก
All together, one and all.
หมดแล้วนะคะ
Let's live a better day.
เราก็จะโรยด้วยหอมซอยค่ะ
Deep in the shadows, I know it's hard.
แล้วโรยด้วย พริกไทยเล็กน้อยนะคะ
Put one foot in front of the other.
หอยทอดของเราก็เสร็จแล้วค่ะ
Ah, so far is the echo.
สำหรับซอสหอยทอดนะคะ เราก็จะใช้ซอสพริกหนึ่งช้อนโต๊ะผสมกับ
Where do we start? You can
น้ำจิ้มไก่หนึ่งช้อนโต๊ะค่ะ
discover a million stars. Here in the shadows,
ถ้าคลิปนี้มี
I know you're scared.
ประโยชน์กับเพื่อนๆก็ฝากกดไลค์ กดติดตามและกดแชร์ให้กับครัวตามใจคุณสาด้วยนะคะ
Take my hand together.
ขอบพระคุณมากๆค่ะ
We've got
สวัสดีค่ะ
to